การจัดการภัยพิบัติหรือว่าคอร์รัปชันคะ
คอร์รัปชันครับ
แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่าคอร์รัปชันคะ
ก็ต้องไปที่แก้รัฐธรรมนูญครับ
แก้รัฐธรรมนูญหรือว่าทุนเทาคะ
ค่ะ ทุนเทาค่ะ
ทุนเทาหรือคอร์รัปชันคะ
คอร์รัปชันค่ะ
ศึกษาหรือว่าทุนเทาคะ
ทุนเทาครับ
ทุนเทาหรือคอร์รัปชันคะ
คอร์รัปชันครับเพราะคอร์รัปชันเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาอะไรในหลาย ๆ เรื่อง ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยที่เขานำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเขาผ่านการแก้ไขปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอย่างเป็นรูปธรรม
คุณผู้ชมครับการเปิดเผยผลสำรวจการเลือกตั้งในปี 69 รอบนี้นะฮะมีการรายงานว่ามีสถานการณ์การซื้อเสียงด้วยเนี่ยสูงสุดเนี่ยครับอยู่ที่หัวละ 7,500 บาทด้วยกันแม้นักการเมืองหลายคนครับก่อนหน้านี้จะออกมาบอกแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ไม่น่าจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าไปถามประชาชนครับหลายคนบอกว่าไม่ได้แปลกใจนะฮะแต่ก็ย้ำว่ายังให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาการทุจริตการคอร์รัปชันนี้เพราะว่าไปมีผลพัวพันกับเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนด้วยนะครับซึ่งนอกจากภาคประชาชนแล้วนะครับในเรื่องของตัวแทนพรรคการเมืองรอบนี้หลายคนก็มาแสดงวิสัยทัศน์ในเวทีต่างๆนะฮะหลักการที่สำคัญก็คือหลายคนบอกว่าจะนำเทคโนโลยีมาใช้ในการตรวจสอบเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นครับ คุณผู้ชมครับการคอร์รัปชันถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไขในวาระการเลือกตั้งปี 2569 ด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่ามีความพยายามในการแก้ปัญหาผ่านเวทีเสวนานโยบายพรรคการเมืองโค้งสุดท้ายกำหนดอนาคตประเทศไทยครับที่จัดขึ้นโดยหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดให้พรรคการเมืองนำเสนอมุมมองและนโยบายด้านเศรษฐกิจและการต่อต้านการคอร์รัปชันครับโดยหลายพรรคก็เน้นชูนโยบายการแก้หนี้การยกระดับรายได้ทั้งการเน้นแก้ปัญหาคนตัวเล็กแก้หนี้เพิ่มแหล่งทุนของผู้ประกอบการขนาดเล็กแก้ปัญหาสินค้าต่างประเทศเข้ามาตีตลาดและนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาตรวจสอบการทุจริตในภาครัฐครับ ด้านรองศาสตราจารย์สวนีไทยรุ่งโรจน์ที่ปรึกษาประจำสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แข่งขันกันเดือดมากนะครับสะท้อนได้จากผลการสำรวจความคิดเห็นต่อนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันของพรรคการเมืองและก็นักการเมืองไทยในการเลือกตั้งปีนี้ซึ่งก็พบว่ามีการจ่ายเงินเพื่อซื้อเสียงสูงสุดอย่างที่บอกฮะอยู่ที่ 7,500 บาทต่อหัวในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลเป็นสิ่งที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมถึงหน่วยงานตรวจสอบจะต้องตระหนักและก็เฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นครับ
ส่งสัญญาณมาตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ของการที่มีการ ใช้ เงินนะคะซื้อเสียงเนี่ยมากขึ้น แสดงว่ามีความตั้งใจอย่างมากเลยที่จะเข้ามาอยากที่จะเข้ามาในวงการการเมืองนี้มากนะคะแล้วก็ขึ้นมาเข้ามาทำไมโดยการที่จ่ายเงินขนาดนี้ เพราะฉะนั้นก็มีแผนในการที่ถอนทุนคืนอย่างแน่นอน ลงทุนขนาดนี้เราก็ต้องคิดว่าเขาจะทำความเสียหายได้มากแค่ไหนนะคะก็ฝากเรื่องนี้ไว้คือไม่ได้รู้สึกแปลกใจนะคะค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ 985 เพราะว่าบางพื้นที่ยากจนหน่อยนะคะค่าครองชีพไม่สูง แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ย ปริมณฑลเนี่ยค่าครองชีพมันสูง การที่จะ ดึงคะแนนมาได้ก็อาจจะต้องจ่ายสูงขึ้น
คุณผู้ชมครับปัญหาการทุจริตการคอร์รัปชันส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับรวมไปถึงนักลงทุนเรื่องนี้ไปบั่นทอนการเติบโตของเศรษฐกิจไทยด้วยนะครับโดยในปี 2567 ครับดัชนีการรับรู้ด้านการทุจริตโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติครับออกมาจัดอันดับในแต่ละปีพบว่าไทยนั้นถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 107 ของโลกนะครับซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบ 12 ปีเลยทีเดียวครับโดยไทยนะฮะได้เข้าร่วมประเมินดัชนีการรับรู้การทุจริตนะฮะมาตั้งแต่พ.ศ. 2538 ครับแต่ว่ายังไม่เคยได้คะแนนเกิน 38 คะแนนจาก 100 คะแนนนะครับโดยสาเหตุที่ทำให้เราสอบตกครับหลักๆก็คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเวลานี้ครับอันดับหนึ่งก็คือการประมูลภาครัฐโดยภาคธุรกิจก่อสร้างนั้นมีการติดสินบนมากที่สุด แม้ว่าจะพบผู้ประกอบการภาคธุรกิจเอกชนที่เคยมีการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐแต่ส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ร้องเรียนการทุจริตครับเพราะว่าไม่เชื่อมั่นในการรักษาความลับข้อร้องเรียนซึ่งก็อาจจะไปส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจของตนเองหรือว่าอาจจะถูกกลั่นแกล้งได้นะครับ 3 ก็คือค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่พนักงานเกิดเป็นแรงจูงใจในการกระทำความผิดเพื่อเพิ่มรายได้เนื่องจากที่ผ่านมานั้นรายได้ของตัวเองนั้นอาจจะต่ำนะครับ4 ก็คือบริบททางการเมืองภายในประเทศครับส่งผลให้อิสรภาพของสื่อมวลชนนั้นมีจำกัดความเข้มแข็งของภาคประชาสังคมอ่อนแอและการช่วยเหลือจากต่างชาติในบางกรณีกลับถูกมองว่ามีผลกระทบต่อความมั่นคงภายในประเทศและเสถียรภาพของรัฐนะครับและสุดท้ายก็คือมาตรการและกฎหมายป้องกันและปราบปรามการทุจริตถูกใช้หรือถูกมองว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อที่จะนำไปโจมตีฝ่ายตรงข้ามหรือว่าพรรคการเมืองที่อยู่ขั้วตรงข้ามกันมากกว่าการมุ่งแก้ปัญหาการทุจริตอย่างแท้จริงนะครับ ก็จริงๆยังมีอีกหลากหลายปัญหานะฮะที่เกิดขึ้นแล้วก็ภาคประชาชนหลายคนก็พยายามที่จะแจ้งร้องเรียนเข้าไปก่อนหน้านี้ว่ามีหลากหลายปัญหาเลยที่ทำให้เกิดการเรียกรับผลประโยชน์การทุจริตการคอร์รัปชันหรือแม้แต่การจ่ายเงินใต้โต๊ะซึ่งก็รวมถึงในการเลือกตั้ง 69 ปีนี้ด้วยที่ภาคประชาชนหลายคนก็คาดหวังนะครับว่าจะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริงด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่มากๆนะครับสำหรับการต่อต้านแก้ปัญหาการคอร์รัปชันในรอบนี้นะฮะในการเลือกตั้ง 69 ว่าจะทำอย่างไรให้การปราบปรามการคอร์รัปชันนั้น ไม่เป็นเพียงวาทกรรมทางการเมืองนะครับที่พรรคการเมืองนั้นมาใช้หาเสียงแต่ว่าหายไปเมื่อได้อำนาจการเป็นรัฐบาลกลับมานะครับเวที Policy Watch Connect ครับรัฐโปร่งใสไร้คอร์รัปชันที่รัฐสภาวันนี้มีการระดมความคิดเห็นครับมีทางออกเพื่อที่จะสรุปข้อเสนอในเชิงนโยบายติดตามบรรยากาศจากคุณออนอุสาพรหมออสนะครับรายงานสดเข้ามาจากอาคารรัฐสภาครับคุณออนอุสาครับ
ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะวันนี้นะคะที่งาน Policy Watch Connect ค่ะมีการจัดเวทีฟอรัมค่ะพูดคุยกันถึงเรื่องรัฐโปร่งใสไร้คอร์รัปชันค่ะเป็นการสะท้อนนะคะว่าทำไมระบบราชการไทยยังถึงเกิดการคอร์รัปชันรวมถึงมีทั้งภาคประชาสังคมภาควิชาการประชาชนภาคการเมืองมาเข้าร่วมค่ะ โดยกลางวงเสวนาวันนี้นะคะมีแจกันดอกไม้พวงมาลัยวางใต้โต๊ะกระจกใสค่ะเป็นสัญญาที่ตีความได้หลากหลายค่ะและอาจหมายถึงความพยายามที่จะทำให้รัฐโปร่งใสตรวจสอบได้ตามเจตนารมณ์ของเวทีวันนี้ค่ะ ต้องบอกนะคะว่าประเทศไทยมีกฎหมายในการตรวจสอบป้องกันการคอร์รัปชันค่ะไม่ว่าจะเป็นพรบข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2540 พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต 2561 ค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบมีมาตรฐานสากลที่กำกับจริยธรรมการทำงานที่โปร่งใสมีภาคประชาสังคมและนี่ค่ะก็เป็นคำถามของวงเสวนาวันนี้ว่าทำไมยังมีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น รองศาสตราจารย์ต่อพัฒน์ยมนาคนะคะบอกว่า
แย้งแล้วกัน AI บล็อกเชนอะไรเราเคยได้ยินตลอดนะแต่มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีเพราะอะไรข้อมูลมันไม่มี
เป็นเพราะว่าไม่เปิดไม่เชื่อมไม่แชร์ค่ะการเปิดเผยข้อมูลขณะนี้นะคะก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง
ปฏิรูปโครงสร้างนะนี่ไปเรื่องใหญ่เลยนะต้องเอา Data
จากงานวิจัยนะคะยังบอกว่ารัฐต้องทำการเปิดเผยข้อมูล 25 ชุดตามมาตรฐาน Open Data Charter ค่ะเช่นบัญชีทรัพย์สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะที่ปัจจุบันนะคะยังเป็นเพียงการเปิดเผยแต่ไม่นำมาเผยแพร่ค่ะ หรือข้อมูลอื่นๆนะคะที่แม้กฎหมายจะกำหนดไว้แต่กลับไม่สามารถทำได้จริงค่ะอย่างบางข้อมูลที่เราคาดไม่ถึงนะคะเช่นข้อมูลการเป็นกรรมการมูลนิธิบางแห่งที่อาจเข้าข่ายเป็นแหล่งฟอกเงินค่ะและเข้ามารับประมูลงานภาครัฐซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะก็ไปอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยและไม่ได้อยู่ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะอีกประเด็นคือหน่วยงานรัฐก็ไม่ได้เชื่อมโยงข้อมูลกันค่ะทำให้การตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างนั้นทำได้ยากค่ะ ขณะที่คุณสุพจน์เทียนวุฒิค่ะอดีตผอ.
ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามา
สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลก็เสริมว่าเรื่องนี้ค่ะอยู่ที่ทัศนคติและเจตจำนงของผู้บริหารค่ะเพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปิดเผยข้อมูลและมักจะอ้าง PDPA ในการที่จะไม่เปิดขณะที่บางหน่วยงานค่ะก็อยากเปิดแต่ก็มีปัญหาว่าหากเปิดไปแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องก็จะเกิดปัญหาตามมาหรือไม่จึงมีความพยายามนำแนวทางการเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าจะต้องเป็นประโยชน์และประชาชนได้การทำการร้องขอค่ะ และอีกกรณีนะคะก็คือเรื่องของข้อมูลลับค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็พบว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเช่นหนังสือขอเพิ่มเงินเดือนขอย้ายตำแหน่งมีเพียง 10% ค่ะแต่ที่เหลือเนี่ยมองว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้หมดก็เลยเสนอว่าอยากจะแก้ ให้มีการแก้พรบข้อมูลข่าวสารค่ะควรทำการนิยามด้วยนะคะว่าคำว่าข้อมูลลับนั้นจะต้องเป็นข้อมูลที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงเท่านั้นค่ะและมีข้อเสนอด้วยนะคะว่าจะต้องแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารค่ะ
ผมคิดว่าต้องแก้กฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องเรื่องพรบข้อมูลข่าวสารนะครับเรื่องของ Data ต่างๆเนี่ยทำให้เรา ingrain ก็คือว่าเอานโยบาย Open by Default เนี่ยเขียนเป็นในกฎหมายเข้าไปเลยนะครับแล้วที่อยากให้เปลี่ยนคือเรื่องของการทำ Data Classification นะครับกับการบังคับว่าถ้าคุณไม่เปิดเผยข้อมูลแล้วเป็นยังไงเกาหลีเขาบอกว่าต้องเปิดหมดยกเว้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงกับข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งต้องมาพิจารณาเป็นรายกรณีเพราะฉะนั้นเวลาเรา defend ไม่ใช่ว่าอาจารย์ต่อพัฒน์อยากไปขอข้อมูลดร.มานะอยากไปขอข้อมูลต้องไป defend ว่าทำไมผมจะเอาไปทำอะไร กลับกันนะฝ่ายรัฐต้องเป็นคนตอบว่าทำไมผมจะไม่เปิด
ขณะที่คุณวิเชียรพงศธรก็บอกว่ากลไกนั้นถูกออกแบบมาดีแล้วค่ะแต่ว่าปัญหาก็คือการเลือกใช้หรือไม่ใช้เพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มเท่านั้นขณะที่คุณมนตรีถนัดค้าสะท้อนมุมมองภาคประชาชนมองว่ารัฐยังไม่โปร่งใสเพียงพอนอกจากนี้นะคะยังต้องทำการส่งสัญญาณจัดการกับคอร์รัปชันให้ชัดเจนค่ะเพื่อให้เรานั้นสามารถตามคอร์รัปชันได้ทันค่ะส่วนคุณปฏิมาจิรแพทย์สมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะอนุกรรมการด้านการตลาดและลงทุนและธุรกิจประกันภัยค่ะตั้งข้อสังเกตถึงบริบทกฎหมายค่ะที่เปิดช่องให้ผู้ใช้อำนาจทางกฎหมายนั้นใช้ดุลยพินิจมากเกินไปค่ะซึ่งตรงกับคำกล่าวที่ว่าโอกาสทำให้คนเป็นโจรและในฐานะสวค่ะก็กำลังพยายามปฏิรูปกฎหมายแต่ก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องค่ะเพราะว่ามีการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนแต่อย่างไรก็ตามก็จะรับข้อเสนอวันนี้ไปหารือในกมธ.ต่อไปค่ะ โดยการพูดคุยวันนี้นะคะยังมีตัวแทนจากพรรคการเมือง5พรรคด้วยกันค่ะประกอบด้วยพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาชนพรรคเศรษฐกิจและพรรคไทยสร้างไทยและพรรคใหม่ค่ะมารับฟังและร่วมสะท้อนนโยบายของพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วย ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะจากการที่พูดคุยในวันนี้นะคะอีกเพียงไม่ถึง 20 วันเราก็จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วก็มีการตั้งความหวังกันนะคะว่าข้อเสนอที่ได้รับการพูดคุยจากเวทีคอร์รัปชันวันนี้เนี่ยจะมีการนำไปต่อยอดนำไปบริหารบ้านเมืองหลังจากที่มีการเลือกตั้งโดยรัฐบาลใหม่ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดคำว่าทุจริตเกิดขึ้นในภาครัฐนะคะแล้วก็ทำให้คำว่ารัฐโปร่งใสไร้คอร์รัปชันนั้นเกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรมและไม่ใช่เพียงวาทกรรมอีกต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณคุณอนุสามากนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่จะต้องแก้ไขกันด้วยการเมืองด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของการศึกษานะครับก่อนหน้านี้เวที Policy Forum นะครับก็มีการจัดเสวนาการนำเสนอนโยบายจากภาคประชาสังคมภาคการศึกษาที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงการพัฒนามนุษย์ด้วยนะครับโดยมีพรรคการเมือง 5 พรรคด้วยกันครับคุณผู้ชมที่เข้ามาร่วมกันแล้วก็มีฉันทามติตรงกันนะครับว่าการศึกษาไทยไปต่อแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วนะครับพร้อมต้องเปลี่ยนรูปแบบหลักสูตรใหม่แทนที่จะเป็นการเน้นท่องจำนะครับเป็นการเพิ่มงบประมาณลงไปสู่โครงการที่พัฒนามากกว่าการก่อสร้างอาคารครับ คุณผู้ชมครับการถกเถียงแลกเปลี่ยนกันบนเวที Policy Forum การศึกษาการพัฒนาทุนมนุษย์ที่อาคารรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับมีตัวแทนจากพรรคการเมือง 5 พรรคที่สะท้อนภาพเดียวกันว่างบประมาณการศึกษาของไทยยังเน้นการก่อสร้างและโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าการลงทุนกับผู้เรียนและครูคำถามจากเวทีที่สำคัญก็คืองบการศึกษาที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ยังตอบโจทย์อนาคตประเทศหรือไม่และจะจัดการปัญหาการรั่วไหลคอร์รัปชันเป็นรูปธรรมได้อย่างไรนะครับ โดยพรรคเพื่อไทยนะครับเสนอให้ใช้ระบบแดชบอร์ดเปิดข้อมูล e-bidding และ e-procurement นะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงคอร์รัปชัน และเพิ่มสัดส่วนงบพัฒนาคนโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กและครูนะครับพรรคประชาธิปัตย์บอกชี้นะฮะว่า 80% ของงบการศึกษาถูกใช้กับบุคลากรจึงต้องใช้งบอย่างแม่นยำและวัดผลได้จริงด้านพรรคประชาชนครับมองต่างออกไปบอกว่าการศึกษาไทยไม่จำเป็นต้องเพิ่มงบหากใช้งบอย่างมีประสิทธิภาพขณะที่พรรคไทยก้าวใหม่ชูแนวคิดลงทุนคนปัจจุบันผ่าน3สะพานนะครับเชื่อมเทคโนโลยีสตาร์ทอัพและทักษะแรงงานพร้อมกับย้ำว่าเป็นการลงทุนไม่ใช่การแจกเงินและไม่เพิ่มงบการศึกษาใน 4 ปีครับ ส่วนพรรคภูมิใจไทยครับมีการเสนอให้ใช้ AI คัดกรองโครงการซ้ำซ้อนเพื่อนำงบกลับมาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ท่ามกลางข้อจำกัดด้านงบประมาณ แม้แนวทางจะเห็นต่างกันในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า 5 พรรคก็เห็นตรงกันและร่วมลงฉันทามติโดยไม่ว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลเข้าไปทำงานในกระทรวงศึกษาธิการก็จะผลักดันนะครับประเด็นสำคัญคือการปรับสู่หลักสูตรฐานสมรรถนะลดการท่องจำเปิดพื้นที่ให้โรงเรียนออกแบบการเรียนรู้ตามบริบทและกระจายอำนาจจากส่วนกลางครับ ทางด้านศาสตราจารย์สมพงษ์จิตระดับนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกสศบอกว่าเวทีนี้ทำให้ข้อมูลวิชาการมาปะทะกับนโยบายการเมืองจนเริ่มเห็นความหวังครับแต่คำถามก็คือจะปฏิรูปกระทรวงศึกษาธิการอย่างไรถ้ายังไม่รื้อโครงสร้างรวมศูนย์ที่อาจจะทำให้นโยบายดีวนกลับไปซ้ำแบบในอดีตอีกครับ
แต่ผมเสียดายคำถามผมที่ถามแล้วยังไม่ได้คำตอบดีเท่าที่ควรว่าคุณจะมีแนวคิดหรือเรื่องการจัดการกับกระทรวงศึกษาธิการอย่างไรเล็กลงยุบหรือว่าจะขยายนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสำคัญของการที่จะไปต่อในตัวเชิงนโยบายที่เรากำลังพูดกันอยู่ว่าถ้าคุณยังไม่ปฏิรูปกระทรวงศึกษาให้ดีขึ้นนะ มันก็จะไป ซ้ำกับการพูดคุยที่ผ่านมาในอดีตอีกนะเพราะงั้น ตอนนี้นโยบายดีนะครับตัวนักการเมืองโอเคถูกไหมแต่ต้องปฏิรูประบบราชการกับกระทรวงให้ดียิ่งขึ้น
ขณะที่ภาคีเพื่อการศึกษาไทยเตือนนะครับว่าคะแนนพิซซ่าที่ตกต่ำไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่คือสัญญาณวิกฤตซ้อนวิกฤตที่จะต้องแก้ทั้งหลักสูตรครูระบบการประเมินและโครงสร้างบริหารพร้อมเสนอให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจเรื่องหลักสูตรให้ชัดเจนภายใน100วันเพื่อลดความสับสนในโรงเรียนครับ
เพราะฉะนั้นการปรับหลักสูตรมันเลยจำเป็น เพราะว่าสุดท้ายถ้าเราบอกว่าหลักสูตรมันคือต้องมีเด็กต้องมีสมรรถนะ critical thinking มี creativity มันค่อยไปดูว่าแล้วข้างในวิชามันควรจะบูรณาการวิชาไหนเข้าด้วยกันวิธีการจัดการเรียนการสอนควรเป็นแบบไหนเรื่องหลักสูตรเลยครับ เพราะว่าจริงๆตอนนี้ กระทรวงศึกษาเองก็พูดถึงเรื่องหลักสูตรนี้มาหลายปีแล้วมีหลักสูตรอย่างน้อย3หลักสูตรนะที่ทดลองใช้กันอยู่ซึ่งโรงเรียนก็สับสนครับถ้าโรงเรียนที่นำร่องหลักสูตรนี้กับโรงเรียนที่ยังอยู่แกนกลางยังไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนกันแน่ผมว่าเรื่องนี้ต้องชัดภายใน100 วันเลย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมแม้ว่าการเลือกตั้งการเมืองครั้งนี้ยังแข่งขันกันบนสนามเลือกตั้งกันแบบดุเดือดครับแต่เวทีนี้สะท้อนสัญญาณใหม่ว่าอย่างน้อยการศึกษาไทยอาจเริ่มมีจุดร่วมจากคำยืนยันของทุกพรรคนะครับว่าการศึกษาแบบเดิมไปต่อไม่ได้อีกแล้วถ้าเกิดว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ